ถ้าถามว่าคนไทยเป็นอย่างไรในสายตาคุณ ความภูมิใจ อคติ ความเชื่อมั่น ความคาดหวัง มุมมองของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันออกไป
ในการเดินทางสู่สังคมแห่งความอยู่ดีมีสุขร่วมกันนั้น
หนทางที่ดูเลือนลางอาจชัดเจนขึ้นได้
หากเรามองคนไทยไม่ใช่แค่จากมุมที่เราเห็น
แต่เป็นภาพรวมที่สะท้อนความคิดที่แตกต่างหลากหลาย
เป็นตัวแทนของคนทุกสถานะ
พื้นที่
และความเชื่อ
สิ่งนี้เป็นการทำความเข้าใจตนเอง
เห็นศักยภาพและข้อจำกัดที่มี
ก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ด้วยเหตุนี้มูลนิธิคนไทยจึงได้จัดทำคนไทยมอนิเตอร์ เสียงนี้มีพลัง หนึ่งในโครงการสำรวจความคิดเห็นคนไทยขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำกันมา โดยการสุ่มสัมภาษณ์คนไทย หนึ่งแสน คนจากทุกจังหวัด ฐานะ การศึกษาและอาชีพ เพื่อสะท้อนเสียงของคนไทยในมุมมองที่ครอบคลุมเที่ยงตรง และโปร่งใสที่สุด
วิดีโอนี้หยิบยกบางส่วนของผลวิจัย เพื่อชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงบางอย่างที่เราไม่ควรมองข้าม ผ่านสามคำถามสำคัญดังต่อไปนี้
หนึ่ง คนไทยเป็นยังไง
จากผลสำรวจพบว่าลักษณะเด่นของคนไทยที่มีผู้ตอบเห็นด้วยมากที่สุดก็คือ คนไทยชอบมีหน้ามีตา ให้ความเคารพยกย่อง คนที่มีคุณสมบัติที่สังคมให้คุณค่า เช่น คนฐานะดีมีเกียรติและการศึกษาสูง
เชื่อในพิธีกรรมและถือโชคลางเป็นสำคัญ แสดงให้เห็นว่าคนไทยยังไม่เชื่อมั่นในตนเอง แต่เป็นคนเคารพนอบน้อมและมีความหวังในชีวิตอยู่เสมอ
มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำให้คนไทยไม่เคยถูกทอดทิ้งจากคนในสังคมด้วยกัน
นอกจากนี้ยังมีลักษณะอื่นที่มีคะแนนในระดับปานกลางที่เราไม่อาจมองข้ามได้เพราะปัญหาสังคมที่รุนแรงล้วนเกิดจากลักษณะด้านลบเหล่านี้
ทุจริตก่อให้เกิดปัญหาคอร์รัปชันที่รุนแรงมากในบ้านเรา
ไม่มีระเบียบวินัยเห็นแก่ตัวไม่สนใจสิ่งรอบข้างบ่งบอกถึงหน้าที่และความรับผิดชอบที่เรามีต่อตนเองและสังคมขาดสิ่งเหล่านี้ไปแล้วการพัฒนาสังคมของเราก็คงเป็นไปได้ยาก
แม้ว่าเราจะเผชิญภาวะวิกฤตมากมายแต่คนไทยก็ยังรักความสนุกสนานอบอุ่นเป็นมิตรและริเริ่มสร้างสรรค์ยิ้มง่ายและสามารถหาความสุขจากสิ่งรอบข้างได้เสมอ
ทั้งนี้ความสุขเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย
แต่ความสุขที่คนไทยเห็นว่ามีความสำคัญ
และให้คะแนนความพอใจสูงสุดก็คือเรื่อง
ครอบครัว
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 ทำให้สถาบันครอบครัวยังคงความสำคัญยิ่งในสังคมไทย
และน่าจะเป็นสถาบันที่มีพลัง
สามารถขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้นได้
ได้ได้
สอง ปัจจุบัน คนไทยคิดเห็นอย่างไรกับงานการพัฒนาในปัจจุบัน ผลสำรวจระบุว่ามีผู้เห็นว่าพัฒนาไปอย่างเหมาะสมสูงถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รู้สึกไม่พัฒนาหรืออยู่กับที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเห็นว่าพัฒนาไปอย่างไม่เหมาะสม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหตุผลสำคัญของกลุ่มที่เห็นว่าชุมชนพัฒนาไปอย่างเหมาะสมนั้นมาจากเรื่องการพัฒนาสาธารณูปโภค ส่วนเหตุผลรองได้แก่เรื่องสภาพแวดล้อมในชุมชน การพัฒนาด้านการศึกษา การพัฒนาด้านการแพทย์และสาธารณสุข และการพัฒนาเทคโนโลยีและการสื่อสาร ส่วนผู้ที่ตอบว่าชุมชนยังไม่พัฒนาไปในทิศทางที่เหมาะสม ให้เหตุผลว่าทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีการพัฒนาใดๆ ชุมชนไม่ได้รับการเอาใจใส่จากภาครัฐ มีปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมมากขึ้น และมีปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน จะสังเกตได้ว่ากลุ่มที่พอใจในการพัฒนาจะให้เหตุผลด้านการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมและจับต้องได้ง่าย ตรงข้ามกับกลุ่มที่เห็นว่าการพัฒนายังไม่เหมาะสม ซึ่งให้เหตุผลเกี่ยวกับปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไข และปัญหาเชิงโครงสร้างที่มีความซับซ้อนในการจัดการ แล้วคนไทยจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างไรบ้าง ผู้ตอบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นการแสดงออกในการมีส่วนร่วมต่อการพัฒนาประเทศ และอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระบุเรื่องการเสียภาษี คำตอบนี้แสดงให้เห็นว่าผู้ตอบยึดเอาความคิดเรื่องประชาธิปไตยแบบมีตัวแทนเป็นแนวทางการพัฒนาที่สำคัญ แต่หากเรายึดหลักนี้และคิดแค่ว่าการไม่สร้างปัญหาให้สังคมก็ถือว่าได้ร่วมพัฒนาประเทศแล้วก็นับว่าน่าห่วง เพราะคนไทยส่วนใหญ่ยังยึดติดอยู่กับบทบาทเชิงรับรอภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือและไม่ค่อยลุกขึ้นมาทำอะไรด้วยตัวเอง
สาม อนาคต ผลสำรวจระบุว่าผู้ตอบส่วนใหญ่คาดว่าชีวิตความเป็นอยู่ในอนาคตจะดีขึ้นแน่นอนถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รู้สึกเฉยๆ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และแย่ลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหตุผลหลักของกลุ่มที่คาดว่าอนาคตจะดีขึ้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจและเป็นเหตุผลในระดับปัจเจกทั้งสิ้น แต่เหตุผลของผู้ที่มองว่าชีวิตความเป็นอยู่จะแย่ลงนั้นกลับมีมุมมองที่รอบด้านมากกว่าเพราะมีทั้งเหตุผลด้านการเมืองสังคมและสิ่งแวดล้อมรวมอยู่ด้วย สิ่งที่น่าสังเกตอีกประการหนึ่งคือแม้สัดส่วนความคาดหวังว่าอนาคตจะดีขึ้นนั้นสูงมากแต่เมื่อถามถึงความมั่นใจในเรื่องเศรษฐกิจกลับมีผู้ตอบว่าไม่มั่นใจถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีผู้ไม่มั่นใจในเสถียรภาพทางการเมืองถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตของคนไทยจะเป็นชีวิตที่เน้นวัตถุเงินตราและหวังแค่ผลประโยชน์ของตนเองเป็นหลักหรือไม่คำตอบคงอยู่ในสิ่งที่เราจะปลูกฝังให้ลูกหลานที่จะเป็นอนาคตของเราต่อไป ผู้ตอบส่วนมากให้ความสำคัญกับการรักเรียนมาเป็นอันดับแรก ซึ่งการรักเรียนในที่นี้จึงน่าจะหมายถึงการตั้งใจเรียนในโรงเรียน ซึ่งเน้นการแข่งขันเพื่อจะได้มีใบปริญญานำไปประกอบอาชีพรายได้สูงๆ มีฐานะและมีหน้ามีตาในสังคม มากกว่าการเรียนเพื่อหาความรู้จริงๆท่ามกลางลักษณะเด่นด้านลบ กลับมีคนไทยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าควรปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยแก่เยาวชน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าควรปลูกฝังเรื่องไม่คดโกงคอร์รัปชัน และมีเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เห็นว่าควรปลูกฝังลูกหลานให้มีส่วนร่วมทางการเมืองและประชาธิปไตย น่าแปลก ทั้งๆที่เราต่างก็รู้ว่าปัญหาที่สังคมเผชิญอยู่คืออะไร แต่เรากลับไม่ได้พยายามปลูกฝังให้ลูกหลานเราโตขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหา แต่กลับสอนให้ยกระดับตนเองมากกว่าช่วยกันพัฒนาสังคมโดยรวม แล้วในอนาคต ชีวิตส่วนตัวของเราจะดีขึ้นอย่างที่หวัง ท่ามกลางปัญหาของส่วนรวมได้ จริงหรือ
จากผลสำรวจเรื่องความภูมิใจในชาติ มีผู้ตอบว่าภูมิใจสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่ายินดีอย่างยิ่ง เพราะความเป็นชาติจะดำรงอยู่ได้ก็โดยความภาคภูมิใจในชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณี และเอกลักษณ์ความเป็นไทยนั่นเอง แต่ความภาคภูมิใจนี้คงสูญเปล่า หากการเดินทางสู่สังคมที่อยู่ดีมีสุขร่วมกันนั้น เราไม่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อล้างคุณลักษณะที่เราเห็นเป็นปัญหา ลงมือทำด้วยตัวเองเพื่อมีส่วนร่วมในการพัฒนา ให้เรื่องส่วนรวมเป็นเรื่องส่วนตัว และร่วมวางรากฐานเพื่อสร้างสังคมที่แข็งแรง ผ่านทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของพวกเรา คนไทยทุกคน